สวัสดีครับพบกับผมเสี่ยโจ้ Channel ครับเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา สูบปลาครับสูบปลาสาเสี่ยโจ้เอง เลี้ยงไว้แต่พี่คายครับ ถ้าบ่สูบมันก็สิออกนะครับเนี่ย ที่เลี้ยงปลาดุกไว้นะครับผม เลี้ยงไว้แต่พี่กาย นี่แหละสิสูบออกให้เบิดเลย แล้วก็ว่าหัวจะเอาปลาหมอมาลงหมอหมอชุมพรนะครับปลาเข็งนะครับปลาเข็งไง ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้ปลาหลายบ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันนะครับผม ตอนนี้กำลังให้เด็กให้ลูกน้องลงไปลุยอยู่ ปลาคือสิได้บ่ดอกอย่างเขาห้อยตีนเบิดละเบิ่ง มังกรดอกแก้วเสือก นะครับ โอ้โหสิเหลือหลายไปไหนนะครับปลา ผมคิดว่าสิถึงห้าสิบโลบ่ เออรุ่นมาแล้วกันครับ ผมคิดว่าน่าจะถึงนะ บ่ถึงอ่ะโอ้โหละเอา ห้าสิบสามสิบอาจจะถึง บ่น่าจะเกินนี่นะ แต่ว่าห้าสิบบ่น่าจะเกินนะ น่าจะอยู่ในสามสิบโลคิดว่า หรืออาจจะห้าสิบเด้อตัวนี้ มึงขึ้นมาเลย อย่าดื้ออย่าดื้อ นะเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆน้ำก็บ่หลายดอกน่าจะใส่ ตอนนี้สูบมาประมาณสามสิบนาทีเลยนะครับ น่าจะประมาณสักสองชั่วโมงหัวบ่เกินเลยนะน่าจะเบิด ส่วนฟังทั้งผลอ่ะพอดีครับได้น้ำใส่เขาพอดีเลยเมื่อวานนี้ได้น้ำใส่เขาพอดีเลย ตอนแม่กำลังขาดน้ำอยู่กันถล่มมันมีน้ำนะครับ ฟังทั้งผลกับวานเขาแล้วนะครับ แต่ก่อนเป็นสวนบักแตงโมผม ใส่น้ำใส่เขาพอดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราน้ำหมดผมจะถ่ายมาอีกรอบนึงนะครับช่วงเข้าจับปากกันเนาะ มาครับต่อเลยตอนนี้น้ำบกแล้ว นี่ครับแน่เบิ้งในเบิ้งตัวปลานะเบิ้งมาบุบบุบบิบแมนเบิดเลย มีทุกใส่มีทุกใส่ใส่หน่อยใส่ไง โอ้ยด่ารุ่นบิ๊กรุ่นบิ๊ก แล้วตัวนี้เอาไว้เพาะเอาไว้เพาะ เบิ่งครับเบิ่งเลย ตอนนี้เห็นตัวปลาแล้วครับ
ปลาดูดตักหนามลงเด็กหน่อยลงเด้อบาดเด้อ
ลง
น้ำมันสด
ลง
ลงบ่ได้เลย
เอาใส่สวิงจับเอา
ผ่อนผ่อนเครื่องลงนิดหน่อย
อะ
ผ่อนผ่อนเครื่องลงนิดหน่อย
ว่าเนี่ยบ่เป็น
ผ่อนเครื่องลงนิดหน่อย
บ่ได้เร่งแห้งบ่ได้ได้ล่ะ
หนูคือบ่จับ
จับก่อนเนาะ
บ่บ่ต้องรับบ่ต้องรับ
ดับบ่ต้องดับเอาไว้ท่าน
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ถ้ามันลั่นคอยหลายมันมันบ่ขึ้นนะน้ำมันสูง มามาเบิ่งมาเบิ่งครับมาเบิ่งกัน เออบักบิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊กใส่เฮาโอ้ย ตัวนั้นแท้ๆเลย ตัวเก่าๆกินแต่หมูนี่ละ ตัวผู้หรือตัวแม่วะจำให้เบิ่งหน่อยนะ อยากเห็นจิมิมันน่ะ
แพ้ไปสอดเอา
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เบอร์ไหน
โอ้ยจิมิตัวเมียเลย ใครอยู่นี่ประมาณสักสองแสน ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวสมัครทีมเลยวะ
อย่า
จับใส่สมัครทีมเลยเลย
อย่าอย่า เดี๋ยวต่อนะ
อย่าว่างเด้อ
มันเป็นจานอยู่ แต่เด็กน้อยลงได้มันดุดขี้ตมอยู่ก็มีเด็กน้อยเอาบ่เป็นเสียหายป่า
เอาติดเอาได้
ก็สิติดหัวมันน่ะสิ
เบิ่งครับเบิ่ง มุบมุบมิบมิบเลย
ที่แบบมันจะไม่ตกเห็นบอกมันดุดดุดลงขี้ตม
ถ้าแม่นเขาเอาไว้ข้ามปีนะครับฝนมามันก็สิออกนะครับ เสียหายซื่อๆ เพราะปีนี้ผมก็คือสิบ่ได้มาเฮ็ดเอาคือเก่าแล้วล่ะ ปีนี้ บ่ค่อยว่าง ธุรกิจหลาย เฮ็ดหลายอย่าง บ่มีผีบ้ามาเลี้ยงปลาให้กินได้บ้านนี่ มันครับทีมงาน ทีมงานผ่าจับปลาทีมงานกากๆ โอ้ยบ่หลายมันนะดอกเอ้ยปลา เอาพอได้กินพอได้กิน ดีกว่าให้มันออก ลงทุนน้ำมันบ่จักบาทดอก
แม่มันเบิดจักบาท แม่ แม่ น้ำมันเบิดจักบาท แม่ มันเบิดจักบาท เบิดจักบาท น้ำมันเบิดจักบาท
มันขวดไม่ได้มีแล้วว่าอยู่เอามาขวดนี่วันนี้ บ้องมันจะไปผลเลย
โยบอกจริงมีแกนเดียวบอก โอ้ยโยโยโย นั่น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 ไงเลย มองพวกนี้ลูกเดียวหายหมดเลย
ว่ามันมีขี้ตมแหมขี้ตมอยู่
มันด้วย
มัน
บ่เลิกดอกซ้ำนั่นบ่ถือว่าหลาย
ขี้ตมแหม
เออ
โอ้ยเพียงหัวเข่า
ซ้ำ โอ้ยบ่บ่บ่หลายดอกซ้ำ
แต่แม่พี่ปลาดูสิเถื่อนสิคนเด้
บางสานี่พี่ ย่างบ่ได้เลยพี่
การดูใหม่
นั่นล่ะซ้ำนี่บ่หลายจังวะ ซ้ำนี่ถ้าจับบ่เบิดก็จักสิวางไหนแล้ว สิต้มซ้ำนี่
จับบ่เบิดเด้
โอ้ยเป็นแองนี่นี่ต้น
แกงปลาดุก
แล้วมันเป็นแอลเหรอฮะ
เอาคู่คู่สาเลยอะ ไหนเป็นแอง มันนเป็นแองมันน่ะ
แกงปลาดุกแกงปลาดุกใหญ่มันดูสิ
เอาคู่ว่างก่อนนะคู่ไม่อายุนะ
แล้วคู่มานะ คู่เขียวกันเลยตอนนั้นเหลืองอ่ะ
แล้วจะใส่เรื่องแฟนเหรอ
วันนี้ท่านนี่บอกคู่
เอามาใหม่นะ
ไม่ไม่นะ
เอาคู่ดำนะ
เอาคู่ดำเลย
โอ้ยหัวจับ
ไปบอกไม่แก้ว
ไล่น้ำครับไล่น้ำ
ไปผม
น้ำมันเป็นหล่อง ว่าบ่ถึงดอกเว้ยห้าสิบโล <laughs> หน่อยแฮะ
บ่ถึงก็ได้หลายเติบอยู่ดอก
โอ้ยแลนรถคือเก่าเอง
ปั่นคู่แล้ว
แค่นี้แม่หนูอยากลง
ปั่นคู่มึงขามึงรัดไว้เลย
อ่ามันขึ้นบ่เบิ่งก่อนอ่ามันไหลบ่
ไหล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 
ไหลไหลแค่บอกไหล
ไหลอยู่น้ำน่ะไหลอยู่
โอ้ย แม่จะเล่นแน่ พี่พ่อหลัง พี่พ่อหลังก่อน ฮะ ไม่ตามกัน
ตักใส่ตะกร้าเลยปุ้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ตากแดดดีกว่า
อย่าลงอย่าลง
นี่จ่อบัง สิ่งที่เกี่ยวเห็ด
บ่ สิ่งที่เกี่ยว ตายแล้วเนี่ยสิ่งที่เกี่ยวเฮ็ดนี่หยังไอ้เผือก
อ๋อพักเที่ยงออกมาเห็น
เอามามาเอามาปลาดิ
มีคนอยู่ถึง
เราบาปหลานไส้นะเป็นหลานสาวเลยแบบ สิ่งที่เกี่ยว เอ้ย
เดี๋ยวนี้ ไอ้ อบตตั้งปี
อีแจ็คตะกร้า
โรงเรียน
ตะกร้าเดียว
โรงเรียน
แก้ว หาเห็ดเดียวลูกโจ้นั้น กันนา
ก็อยู่
ว่าหนาตอนนั้นอยู่
รอบ้านตั้งปี
แกเพิ่งยืด
เอาเลย นี่ละสูบ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเพิ่งได้
ครับแวลงไปทางบัวละลม
ต้นนี้ต้องผูกว่ะ เดี๋ยวนะเบิ่งกันเป็นตัวผู้ตัวแม่
ก็ติดทางมันก็ติดทางแบบทางออกไปทางบัวละลม
อันนี้ตัวผู้ครับ อันนี้ตัวผู้จริงๆ
ไปบ่ไกลหรอก
นี่เห็นบ่
ก็มัน
จูมันมีจูตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้จอยพร้อม
โคก
เบิดพอดีบ่
เฒ่าไม่เฒ่าแล้วว่าให้ออก
ง่างง่าง
จากโรงเรียนมาอยู่ไกลบ้าน
อันนี้ตัวแม่
เลยมาอยู่ไกลบ้าน
ตัวแม่นี่ประมาณน่าจะสองสองกัว
งานมันก็ ภาระมันก็น้อยลงกว่าอยู่โรงเรียน
โอ้ตัวใหญ่แห้งเนาะ
พอดี
โอ้ยตัวไม่จ้า อังยังเงา
โอ้ยห้าสิบโลอยู่ดอกบ่
คิดว่านี่ก็บ่ค่อยมีงานดอก
เอาเอาเทใส่อันนั้นอันนี้ก็ได้
อันไหน
เอาตะกร้าไปให้อาโย เทก่อนเดี๋ยวจะสิกลับไปเอากะละมังกับอีเติง
ลบหน้าลบหลังเด้อ
อีห่าน่ะก็บ่มาแล้วโอ้นะ
กูว่ากูว่าขามึงบ่ไปแล้วกูจะไปธุระที่จะวาง
ครับ
มือมือมือ
ไม่จะไม่เกี่ยวว่าจะกินโก
ฮะ โคตาเลย
ไปกินน้ำแดง
นี่ยังเดียว
ว่า
นี่แล้วก็นี่เด้แก้วขึ้นแล้วก็
ปุ้ยเอาไปเอาเอง ครับหลังจากเขาสูบเรียบร้อยแล้วครับมา มานับจำนวนกัน นี่ โอเคครับ นะครับ น่าจะเกินห้าสิบโลนะครับเขาตั้งเป้าไว้ห้าสิบโล เกินอยู่หรอก แล้วผมจะสรุปย้อนให้ฟังที่ว่ามันมีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามันเหนือคาดนะ หลายกว่าที่คิดไว้อยู่ มันจะโตสวยๆเลย มันเป็นปลาธรรมชาติหมดแล้วครับ มันจับสิว่าเป็นปลาเลี้ยงอะเพราะมันให้หัวอาหารเลยนะ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ดุด สน <laughs> สนใจกันใช่ไหมเราจะลงอาจจะลงลง YouTube ช้านะ มาแล้วครับมาแล้วปลาดุกปลาดุก โลละเจ็ดสิบบาทนะครับ พิกัดบันดูหน่อยนะครับตอนนี้ด่วนเลยเด้อ สามดอดนะครับกำลังล่างอยู่ตอนนี้ สดๆขึ้นจากบ่อสดๆเลยครับผม โลละ เจ็ดสิบนะครับ ด่วนเด้อ ภายในมันนี้หอดตอนแรกเท่านั้นนะครับเพราะตอนเช้าบ่มีแล้ว นะครับ ช้าหมดอดนะครับมาเด้อ ตัวสวยๆเลย ไซส์กำลังกิน ถ่ายคลิปอยู่ นะคือพ่อละอันนี้มันได้ล่างมันต้องล่าง
กุญแจอยู่ไส กุญแจบ้าน แม่กุญแจบ้านอยู่ไส
ไปหาเบิ่งในในโต๊ะ
บ่เห็นหาเดี๋ยว ทานดอกแจ เจ้ากุญแจบ้านอยู่ไส
เนี่ยล่างแล้วก็จะประมาณนี้ครับสวย สีสวยมาก ปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติจับสมบัติได้เลี้ยงเลยล่ะผม บ่ได้ให้อาหารมาหลายเดือนละ เป็นปลาบ้านไปแล้วเนื้อแน่นครับรับประกันเนื้อแน่น
บ่ได้ขี่บ่เทื่อบ่ล่ะ ลูกแก้ว ขี่บ่เทื่ออยู่บ่
อุ้ยใส่จะสิเก็บเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เลย
แรงขี่บ่
แก้มต้นๆ แต่ไข่ทุกตัวครับรับประกันว่าถ้าตัวเมียไข่ทุกตัว
ถ้าสิสอน
ไข่เลยล่ะรับประกันว่าไข่เลยแน่นอนครับ เพราะเป็นฤดูไข่ของมันอยู่แล้วปลาผม ถ้าบ่ทุกตัวนี้ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาอุ้ย ดีจะ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เดี๋ยวคัดออกใส่ตะกร้านี่แหละ เอาอันนี้ก่อน อาจจะเป็นพ่อพันธุ์มัน
ไป
พ่อพันธุ์ก็คือผู้เสียสละชีวิต
มันคือเมื่อไหร่สุด
ตัวนี้นะมีสองโลนะฮะ
เสียชีวิตเพื่อ
สูบปลาครับสูบปลามาเด้อผู้ใดสนใจ ติดต่อเลยที่บันดูหน่อยนะครับตอนเนี้ยด่วนเลย ช้าหมดอดนะครับ
พ่อคงไม่ได้ไล่สด พ่อไม่ได้ไล่สดไหน
เจ้าเปิดเน็ตให้ลุงน้ำเด้อ
พ่อก็จะไล่สดก่อน ฮะ
บ่